ให้คุณยาย
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน
ครับพอได้ไอ้ตัวเซลล์ตรงที่เป็นยีน map ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เรารู้ว่าผิดปกติตรงนี้
อ๋อจ้ะ
นะครับ เราก็ไปทำตามขั้นตอนแรกใช่ไหมครับพอข้ามไปถึง PGD ปุ๊บเนี่ยตรง PGD ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปหาว่าไอ้เซลล์ตัวเนี้ยมันมียีนหน้าตาเหมือนกับยีนที่เราทำไว้หรือเปล่า
โอ้โห
ถ้ามันเหมือนกันแสดงไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นโรคเราไม่ใส่ในท้องคุณแม่
แน่นอน อ๋อเราคัดออกได้เลย
ครับไม่เป็นโรคตัวเนี้ยถ้าเราเจอเหมือนเนี่ยคือเป็นโรคนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เจอเหมือนเป็นโรคเราก็คัดทิ้ง
อ๋อเจอเหมือนแปลว่าเป็นโรค
ครับเราทำโปกตัวนี้ขึ้นมาในขณะเดียวกัน
อืมดีนะคะ
ถ้าเราต้องการลูกคนที่เกิดคนนี้ออกมาเนี่ยเอามารักษาคนพี่เนี่ยสมมติบางโรคจะรักษาได้เนี่ย
อ่า จ้ะ
เราก็จะไปดูอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่า HLA mapping ก็คือไปหาความเข้ากันของเนื้อเยื่อ
อ๋อ
ใช่ไหมครับที่เรารู้ใช่ไหมที่มีการบริจาคไตมีอะไรต่างๆกันพยายามหาเนื้อเยื่อที่ใกล้เคียงที่สุดแต่ตัวนี้นี่จะแทบจะเหมือนเลย
ค่ะค่ะ อื
เพราะว่ามาจากพ่อแม่พี่น้องตัวเองหาให้มันเจอพอเจอด้วยเหมือนกันปุ๊บเซลล์ที่ไม่มีโรคและเซลล์เนื้อเยื่อที่เข้ากันได้เราก็สร้างเด็กคนนี้ขึ้นมา
ม ค่ะ ค่ะ โอ้โห
พอสร้างเด็กคนนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับพอเด็กคนนี้ออกมาปั๊บเราก็พยายามเก็บเซลล์ต้นกำเนิดหรือที่เขาโฆษณาเรียกว่าสเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์
ตัวนี้มาเก็บไว้แล้วก็เอามา
ช่วยคนพี่ได้
รักษา คนพี่ได้ซึ่งวิธีการรักษาหรือขั้นตอนเนี่ยก็ต้องเป็นอายุรแพทย์หรือว่ากุมารแพทย์ที่ทำด้านนี้เขาจะลงรายละเอียดตรงนั้นแต่ผมจะสร้างตัวเด็กให้
อ๋อ อ๋อตั้งมาให้แล้วเดี๋ยว
นะครับ ให้มันเนื้อเข้ากันได้เนื้อเยื่อเข้ากันได้
ให้เนื้อเข้ากันได้แล้วเดี๋ยวรักษาก็ ให้คุณหมอทาง
แล้วก็ ครั้งนี้เขาก็จะไปทำเอาสเต็มเซลล์ใช้ต่อไปซึ่งเดี๋ยวอาจารย์อาจจะอธิบายต่อตรงส่วนนี้ได้
เขาจะไป โอ้โหอาจารย์รบกวนอธิบาย
นะครับ
วิธีการรักษาหน่อยได้ไหมคะหนูอยากทราบค่ะ
ก็ที่บอกก็คือสเต็มเซลล์นะครับก็คือโรคที่รักษาได้แน่ๆในประเทศไทยในโลกนี้เลยเนี่ยแน่นอนเลยคือมะเร็งเม็ดเลือดนะครับลูคีเมียที่นางเอกหนังเกาหลีชอบเล่นกัน
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
นักเรียนเกาหลีชอบเออใช่ใช่
ใช่ <laughs> นะครับ
สามารถคือคนน้องช่วยสามารถรักษาคนพี่ได้
ใช่ครับ
แล้วรักษาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วคือเราต้องการพี่น้องเพราะถ้าเกิดพ่อกับแม่เนี่ยเราจะเหมือนพ่อแม่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าการรักษาเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นของที่แปลกปลอมไปครึ่งหนึ่งเนี่ยร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองนะครับทำลายมันทำให้สิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยรักษาไม่ได้นะครับโรคที่ใช้ได้จริงๆคือโรคเลือดทั้งหมดนะครับรวมทั้งธาลัสซีเมียที่เรากล่าวมาแล้ว
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือการรักษาคือเราก็จะเอาคนไข้เนี่ย มานอนโรงพยาบาลในห้องกระจกในหนังเป๊ะเลย
ในห้องกระจกเลย
ใช่นะครับเราให้ยากดภูมิคุ้มกันนิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าสเต็มเซลล์ที่ให้มาจากไหนนะครับถ้าคนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
คนปกติเป็นโรคเนี่ยเราหาพี่น้องไม่ได้เนี่ยเราต้องไปหาจากกาชาดซึ่งคนที่จะเหมือนเราเป๊ะเลยเนี่ยมันหนึ่งใน
ก็จะยาก
60,000
โหเราก็ควานไป
นะครับ 1 ใน 60,000แล้วคิดว่าคนที่บริจาคจริงๆมีอยู่กี่คน
นั่น
นะครับบางทีเราถึงขั้นต้องไปหากับเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันซึ่งคิดว่าคล้ายเราที่สุดนะครับซึ่งตอนนั้นจะยากมากซึ่งเทคโนโลยีจะช่วยได้นะครับ
ควักมา จ้ะ อืม
เราให้นอนโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บให้ยาเนี่ยเราก็จะฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปใหม่
ค่ะ
นะครับ และเซลล์ตัวใหม่เนี่ยจะเข้าไปในไขกระดูกจะงอกขึ้นเป็นเซลล์เม็ดเลือดใหม่ๆ ซึ่งทำงานได้ จากเดิมเป็นโรคซีดโรคจาง ตัวใหม่ไปก็เป็นเม็ดเลือดแดงที่แข็งแรงนะครับทำให้คนไข้หรือเด็กเนี่ยเกิดมาเนี่ย คุณภาพชีวิตสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อไปแทนที่
ไปแทนที่ตัวเก่าที่มันป่วย
อ๋อเออดีจังเลยนะคะชัดเจนคนน้องสามารถรักษาคนพี่ได้
ใช่ครับ
อันนี้นิดนึงนะคะคือเคลียร์ไปแล้วเรื่องโรคทางพันธุกรรมแต่ว่าถามนิดนึงเพราะพอดีอ้นอาจจะแบบมีคนมาบอกว่าสมมติว่าคุณพ่อเนี่ยอายุมากสามีอายุ48มันจะมีสามารถพอลูกเกิดมาเป็นแบบอ่อนแอเป็นโรคนู่นนี่นี่จริงไหมคะ
คือเมื่อกี้เราจะรู้กันว่าพ่อถ้าแม่อายุมากเนี่ยคือกลุ่มอาการดาวน์หรือดาวน์ซินโดรมนะครับ
ค่ะ
ส่วนพ่ออายุมากจะมีโรคไหมก็มีเหมือนกัน
ใช่เป็นยังไงอะคะ
นะครับ ส่วนมากจะเป็นโรคพันธุกรรมที่เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์เด่น คือพ่อแม่ปกติดีแต่ลูกเกิดมาปุ๊บพาเรานะครับ เช่นตัวสูงผิดปกติหรือเตี้ยผิดปกติ
โอ้ทำไงล่ะ
นะครับกลุ่มสูงผิดปกติเราเรียกว่ากลุ่มอาการมาแฟนที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับ ตัวสูงสรุดตูดปอใส่แว่นสายตาสั้น แล้วก็หัวใจโต
อ๋อนี่คือมากับคุณพ่อ
มากับโรคที่พ่ออายุมากนะครับ
โอ้โห
หรือว่าโรคที่เกิดมากระดูกสั้นเลย ก็คือพวกที่ตัวคนแคระ
งั้นหนูงด3-5 ครั้งต่ออาทิตย์แล้วก็มาพบแพทย์เลยดีกว่านะคะคัดเชื้อเลยดีกว่า <laughs> ดีไหมคะคุณหมอ ดีที่สุดก็น่าจะเป็นคัดเชื้อไหมคะเพราะว่าฟังดูเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าทำเป็นแบบธรรมชาติเราก็เสี่ยงเยอะอะใช่ไหมคะ หรือว่าก็ยังได้อยู่บ้าง
มันก็คือความเสี่ยงก็ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับต้องมาคุยกันก่อนว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเท่าไหร่
อ๋อต้องมาเคลียร์มาดูเป็นเคส
มัน1 ใน 10 1 ใน 20 1 ใน 100 1 ใน 200 นะครับ
นานอ๋อต้องมาดูกลุ่มเสี่ยงก่อน
เพราะทุกอย่างคือสถิติหมายความว่าถ้าเกิดคุณอ้นถูกหวยบ่อยเนี่ย
จ้ะ
ก็ไม่แน่นะ1 ใน 400 ถูกเนี่ยก็อาจจะเป็นขึ้นมาได้
เออเจ้าเออใช่
นะครับ ถ้าชีวิตที่เกิดมาไม่เคยถูกหวยเลยเนี่ยก็โอเคอาจจะผ่านไปนะครับก็ท้องสัก10ท้องก็ปกติดี
ก็ต้องมาพูดคุยกันก่อน
ใช่ครับ
เอาละค่ะตอนนี้ใครมีคำถามจะถามคุณหมอทั้งสองท่านไหมคะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงที่แจกรางวัลแล้วมีไหมเอ่ย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้พอบอกให้ถามไม่ถามใครมีคำถามเราจะแจกรางวัลให้ยกมือเลยหน้าเห็นไหมคะคุณหมอ เราจะต้องเอารางวัลมายั่วนะคะคำถามจะเกิดทันที <laughs> แล้วพอถามเสร็จเราก็ไม่มีอะไรให้เขา <laughs> มีค่ะ คุณหมอวิสุทธ์ทำหน้าเบื่อดิฉันมาก ถามว่าไงคะคุณพี่ ยืนเลยค่ะเราสวย แหมขโมยขนมเต็มกระเป๋าเลยนะ ถามเลยจ้าตัวเอง
ถ้าสามีอายุมากค่ะแล้วก็อยากมีลูกแต่ว่าสามีไม่ชอบออกกำลังกาย บุหรี่ก็ยังสูบเหมือนเดิมแต่ว่าเหล้าเลิกทานไปแล้วอะค่ะประมาณ10 ปี แต่อยากมีลูกแต่ไม่ยอมทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะลูกที่เกิดมาจะแข็งแรงไหม คือเขาทำทุกวัน แต่ไม่ดูแลตัวเองประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ คือกระทำกับเราทุกวัน7 ครั้งต่ออาทิตย์ หรือวันหนึ่งก็อาจจะมากกว่าหนึ่งแต่เขาไม่ดูแลตัวเองคุณพี่อยากมีลูกทำไงดีคะ ดูจะแข็งแรงไหมถ้าลูก มีโอกาสเป็นลูกทาง
โอเคนะครับอันดับแรกโรคพันธุกรรมเกิดขึ้นมาก่อนว่าตัวสามีเนี่ยมีประวัติครอบครัวผิดปกติรับจากปู่ย่าตายายมาหรือเปล่านะครับคือถ้าไม่มีเลยต้องรู้อย่างเดียวว่ายิ่งเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเชื้อเรามันก็ทำงานน้อยลงนะครับการแบ่งเซลล์กันอะไรเนี่ยมันก็จะแย่ไปเรื่อยๆอาจจะทำให้โครโมโซมขาดโครโมโซมเกินเกิดได้
โรคทางพันธุกรรมไหมคะ ไม่มีค่ะ บางทีไม่มีหางนะไปตรวจแล้วว่าย
ใช่นะครับ
ไม่มีหางเอ็นดู
และยิ่งการได้รับการกระตุ้นด้วยสารบางอย่างซึ่งมีผลต่ออสุจิของเขาเนี่ยอาจจะทำให้หนึ่งการเคลื่อนไหวมันผิดปกติไปนะครับหรือสองสารบางอย่างเช่นสารพิษสารรังสีบางตัวเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนโครโมโซมเลยอย่างเช่น
จ้ะ
เขาควรจะยก X หรือ Y ให้ลูกเขากลับเอา X Y ทั้งอันให้ลูกเลย
ค่ะ
นะครับ X Y ไปแต่งงานกับ X หนึ่งของฝ่ายหญิงเนี่ยทำให้ลูกเกิดเป็นโครโมโซมมี3แท่งคือ X X Y
อ๋อ
หรือบางคนเพราะอะไรกลายเป็น X X Y Y Y ก็มีเหมือนกัน
อ๋อแล้วอย่างเคสคุณพี่เขานี่คือเราจะจัดการยังไงคะสมมติเขายังสูบบุหรี่อยู่ไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทานวิตามินเสริมเพิ่มไปได้ไหมคะ
นะครับ คือวิตามินอาจจะไม่ช่วยในกรณีนี้นะครับอันดับแรกคือต้องแก้ไขที่ตัวคุณสามีก่อน
โอ
นะครับเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ออกกำลังกายให้แข็งแรง
้ เราก็ทำเป็นตัวอย่างอ่ะ
นะครับ
หนูหาแฟนไหม
นอกจากเรื่องของจะมีโรคอาจจะเพราะปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ถึงเรื่องพันธุกรรมนะครับอาจจะไม่มีโรคเลยก็ได้เพราะว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้การเคลื่อนที่ของอสุจิอาจจะเสียไปนะครับคือมัวแต่คิดว่าจะมีโรคพันธุกรรมหรือเปล่าบอกว่า step นั้นยังไม่ถึง
เออจริงๆอ่ะพี่อาจจะไม่มีโรคทางพันธุกรรมก็ได้เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นอสุจิ อ่อนแรง
ใช่นะ
ว่ายไม่ไหวอะไรก็ว่าไป
ครับ
มีคำถามอีกไหมคะเพิ่มเติม
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
เอาได้ค่ะ
การไปโทษสามีว่าอายุมากสูบบุหรี่นี้มันต้องอย่าเพิ่งโทษคนเดียวนะครับ
อุ้ยตายเราโดนดุเลยเหรอ
ผมขอเข้าข้างบ้าง
ค่ะอาจารย์
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย ในผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ย จะเป็นสาเหตุประมาณ 40 60% ปัจจัยที่เจอบ่อยในมีบุตรยากในผู้หญิงนั้นก็คือท่อนำไข่นะครับการตกไข่ที่ผิดปกติพังผืดนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับพวกภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติไปทำลายตัวเองซึ่งเจอน้อยนะครับในฝ่ายชายเนี่ย 80% เกิดจากจำนวนเชื้อนะครับประมาณอีกประมาณ 10-20% เนี่ย จะเกิดจากความผิดปกติอื่นๆเช่นหลั่งย้อนกลับอะไรแปลกๆเหล่านี้นะครับหรือว่ามีว่าเพศที่มีการหลั่งผิดปกติ
นั่งย้อน
นะครับหลั่งเร็วหลั่งย้อนกลับหรือมิฉะนั้นก็ไม่หลั่งอะไรเงี้ย
คุณพระไม่หลัง
นะครับ มันมีหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นอย่าโทษผู้ชายแฟนอย่างเดียวนะครับอายุ 48 เอง
บางทีเราก็เป็นนางงูพิษ
มาตรวจเป็นคู่ครับคำตอบ
ครับ
ต้องตรวจคู่
เป็นคู่
ข้อที่ 2เนี่ยถ้าเกิดเอาวิธีแบบชาวบ้านนะครับ
จ้ะ
เอาแบบผมแบบชาวบ้านเนี่ย ถ้าสามีไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับเราสามารถเอาเชื้อของผู้ชายเนี่ยหลอกมาสักครั้ง
เราเอา
มาแช่แข็งไว้ แล้วเราแช่แข็งเชื้อเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้โดยทฤษฎีถึง 99 ปี ในไนโตรเจนเหลว นะครับเพราะฉะนั้นเอามาหลอกเก็บเอาไว้หน่อยเก็บไว้แล้วพอเรากระตุ้นไข่ตกไข่แล้วก็ค่อยใช้เชื้อสามีเนี่ยเอามาผสมทำเด็กหลอดแก้วคราวนี้ผู้ชายก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
<laughs> ทิ้งไปซะโมโห
เขาจะมาทำอะไรไม่ทำอะไรก็ไม่เกี่ยวแล้วเรามีเชื้อแล้วในมือ
เราจะต้องวางแผน
เราแอบเก็บไว้ได้
งั้นเราจะต้องวางแผนนะคะอาจารย์เพราะว่าตอนเก็บเนี่ยมันจะยากมากอะค่ะคือพี่เดี๋ยวไปที่ห้องครัวก่อนไปเอาจะชามตาไก่ก่อนค่ะคุณพี่อย่างนี้เหรอคะอาจารย์เราก็ต้องมี
ครับ ครับเดี๋ยวไปเอาโมเนเล็กก่อน
มูนี่ อันนี้เราแก้มแดงเลยอ่ะ
เอาโมเนเล็กมา
เดี๋ยวขอของรางวัลให้นิดนึงนะคะมี
นะครับ
คุณพี่จะถามเอา
ครับครับ เดี๋ยว
มอบเลยค่ะ
ที่จะถามคืออย่างนี้
จ้ะ
คือผมมีภรรยาแล้วก็ลูกมีลูกสามคน ภรรยาเป็นมะเร็ง
ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้ลูกสามคนเนี่ยก็กำลังกังวลว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งไหม
อ๋อ
คือไม่รู้ว่าไอ้ดีเอ็นเอเงี้ยมันจะมาจากทางแม่หรือทางพ่อหรือคืออย่างภรรยาผมเนี่ยทางบ้านเขาเนี่ย พ่อแล้วก็ลูกพี่น้องเขาเนี่ยเป็นมะเร็งประมาณครึ่งบ้าน คืนนี้ตอนนี้ก็เลยลูกผมสามคนเลยกลัวว่าจะเป็นไหม
กังวลว่าจะเป็น
แล้วสมมุติว่าจะมีวิธีแก้ไขไหม
อืม
อันนี้มะเร็งอะไรนะครับพอบอกได้ไหมครับ
มันส่วนใหญ่จะเป็นระบบทางเดินอาหารครับ
ลำไส้
อ๋อมะเร็งลำไส้นะคะ
โอเคนะครับอันนี้อันดับแรกต้องบอกเลยว่ามะเร็งที่ถ่ายทอดในครอบครัวได้เนี่ย
ไงคะคุณหมอ ค่ะ
เป็น 10% ของมะเร็งทั้งหมดนะครับและในบ้านเราที่เจอบ่อยที่สุดคือมะเร็งลำไส้ลำไส้ใหญ่และมะเร็งเต้านมนะครับซึ่งพวกนี้สามารถถ่ายทอดพ่อแม่สู่ลูกได้
จ้ะ ค่ะ
50-50 นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าแม่เป็นโรคนะครับคุณยายเป็นโรคพี่น้องของแม่เป็นโรคความเสี่ยงของลูก3คนจะเยอะขึ้น ทันทีนะครับ ขึ้นกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่กล่าวไปคือถ้าเราหายีนที่ก่อโรคได้เนี่ยเราสามารถที่จะเลี่ยงยีนตัวนี้ได้ในการทำให้เด็กที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถยีนก่อมะเร็งไปได้นะครับ
อ๋อ
แต่อันดับแรกที่ต้องทำตอนนี้เลยเนี่ยต้องรีบมาดูก่อนเลยว่า3คนในความเสี่ยงเท่าไหร่เพราะความเสี่ยงจะแปรผันตามอายุนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆหมอต้องดูประวัติครอบครัวนิดนึงว่า คุณแม่ที่เสียชีวิตไปเสียตอนอายุเท่าไหร่นะครับคุณยายพี่น้องเนี่ยเป็นตอนอายุเท่าไหร่เพราะว่า
จ้ะ
ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นจาก1เป็น10จาก10เป็น100นะครับแล้วก็ต้องมีการตรวจคัดกรองเพราะมะเร็งที่เกิดจากพันธุกรรมเนี่ยข้อดีอย่างเดียวคือเราจะรู้ได้ว่าเราสามารถทำนายได้ว่าถ้าเกิดโรคจะเกิดตอนช่วงอายุเท่าไหร่เพราะโรคพวกนี้เนี่ยการดำเนินโรคมันช้านะครับใช้เวลาประมาณ5ปีจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องจับเราต้อง
อ๋อ
attack ให้ถูกจุดว่าอย่างเช่นโรคบางกลุ่มเนี่ยคนไข้อายุ25 ปีเนี่ย
ค่ะ
เริ่มมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเนี่ยเราจะจับคนไข้มาส่องกล้องก่อนนะครับพอเราเจอก้อนเป็นนิดเดียวเนี่ยเราก็ตัดทิ้ง นะครับตามหลักการคือเจอก่อนหายก่อนรักษาหายขาดใช่
เจอก่อนหายก่อนใครเจอก่อนชนะแสดงว่ายังแก้ไขได้ใช่ไหมคะ
ยังแก้ไขได้ใช่ครับไม่ใช่ปัญหาเลย
ก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอ
คือผมถามนิดนึงคือผมได้ยินว่าเดี๋ยวนี้
จ้ะ
มันมี DNA ไอ้ kit อะไรที่ test อะว่า DNA จะมีสาความเป็นไปได้ที่จะติดโรคอะไรบ้างเนี่ย
ถูกต้องใช่ครับ
อันนั้น work ไหม work ไหม
อันนี้คือมันขึ้นกับโรคก่อนนะครับคือต้องบอกกันว่าไม่ใช่แบบทุกโรคจับเจาะเลือดมาแล้วรู้หมดเป็นโรคอะไรนะครับทุกอย่างขึ้นกับประวัติครอบครัวที่ได้มานะครับเพราะยีนก็เหมือนกับ
จ้ะ
ที่ตึกพระไตรปิฎกเล่มใหญ่ๆสัก 1,200 หน้าอย่างเงี้ยนะครับเราต้องหาให้เจอว่าความผิดปกติของเขาเนี่ยอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ นะครับสำหรับครอบครัวนี้อาจจะเป็นหน้าหนึ่งครอบครัวต่อไปอาจจะเป็นหน้าสามมันมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคน
อ๋อต้องคุยไปเคส
นะครับ
by เคสถูกไหมคะ
ต้องเป็นเคส by เคสแต่เรื่องนี้ช่วยได้ครับไม่ยาก
ช่วยได้มีทางออกนะคะ
ให้คำถาม อย่างกรณีของสเต็มเซลล์เนี่ยนะ มันจะสมมุติว่า คืออย่างกรณีเนี่ย คือผมก็ ไม่สามารถจะมีสเต็มเซลล์ที่เป็นพี่น้องของลูกผมได้ ถูกไหมฮะ
ครับผม
ถ้าจะไปเอาจากคนอื่นเนี่ย มันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะรักษาได้
อันนี้พูดถึงมะเร็งอะไรนะครับ คืออย่างที่บอกไปคือมะเร็งเนี่ยที่รักษาได้แน่คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลูคีเมียนะครับสำหรับโรคกลุ่มนี้ที่บอกไปจริงๆไม่ถึงขั้นต้องสเต็มเซลล์ด้วยซ้ำคือที่บอกคือส่องกล้องปุ๊บเจอติ่งเนื้อก็ตัดทิ้งจบกลับไปเดินทำงานปกติได้สบายดี
ค่ะ เจอยีน อันนี้ง่ายกว่ามะเร็งเม็ดเลือดอีก
ง่ายกว่าเยอะ ใช่นะครับแทนที่ต้องไปหาสเต็มเซลล์1 ใน 60,000เนี่ย เราแค่รู้ก่อนว่าเรามีโอกาสเสี่ยงเป็นตอนอายุเท่าไหร่เราต้องรู้กันนะครับไม่ใช่แบบ150ไปส่องกล้องก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ขึ้นกับโรคอย่างที่บอกบางโรค20
อ๋อ จ้ะ
ปีเนี่ยก็ต้องมาส่องกล้องแล้วว่ารู้ว่าเรามีติ่งเนื้อไหม
อืม
ซึ่งการตัดติ่งทิ้งปุ๊บหายขาด
โอ้หายขาดเลย 100% ไม่เป็นแน่ๆเพราะเราตัดติ่งออกไปแล้ว
นะครับ ใช่นะครับแต่ว่าต้องรู้ต้องส่องทุกกี่ปีนะครับ
จ้ะ
จากติ่งเล็กๆกลายเป็นมะเร็งใช้เวลา5 ปี
อืมคุณพี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอของรางวัลแจกเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะก็สามารถปรึกษากับดร.นายแพทย์อบจุนตราชูนะคะอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคพันธุกรรม